ไม่
เบสถ้าผมส่งอะไรวะ
เออ
มา มาแล้ว
อะไรนะ
อะไรนะ
มา อ่าบัลเลตเย่
อันนี้มาอะไรนี่มาอะไร
มันเทศ
มันม่วง มันสับปะหลังครับ
มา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 ไปเฮ้ย
มาบอกมา
เอ๊ะไปคิดดิ
เอายังสวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเราแป๊บเดียวนะครับเราจะมา เรี่ยไรกันนะครับแต่ว่าผมเรี่ยราดกัน
แล้วเราตอนนี้เราอยู่ท่าไม้ครับเราจะเดินไปท่าไม้ของพี่แดง ดิบพร้าวสมอโคนแต่เราเดินเรี่ยไรอยู่ครับเพียบเฮ้ยทัวร์หนึ่งนี่
ได้กี่บาทแล้ว
ทัวร์หนึ่งนี่เราได้กี่บาทแล้ววะ
นี่ครับได้หกสิบแล้วครับเราครับ
ได้ทุกคนเลยได้แต่ผมยังไม่ได้เลยเราไปเดินเรี่ยไรกันครับไปครับ ดี เมื่อกี้ได้มาแล้วอันนึง
ไหน
เดี๋ยวปั๊มโชว์เลยได้ได้ยาวแล้ว
อันนี้ครับ อีก อีกสี่สิบจะได้ไอ้ข้าวหอมแล้วครับ
เป้าหมายกี่บาท
เรารถเราต้องได้หลายหลายพัน
ได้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 ยังไม่ สี่สิบบาท
ครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาทำบุญร่วมบุญนะครับ
ซื้อมาหลายโลเลยได้อีกสี่สิบบาท
ได้หลายโลได้ได้จากใคร
ได้จากแม่ด้วย
ครับแล้วเดี๋ยว เตะบอลเบื่อแล้วทำบุญบ้างครับนี่ มาให้ปั๊มมาให้มันมาไป
เฮ้ยได้ได้กี่ขวดแล้ว
ได้ขวดนึงแล้วครับ ดูกันต่อ
คือเนี่ย
เฮ้ยมาเลยเดี๋ยว
กี่โมงเลย
มาแล้วกับป้า
ไปเลย โมงหนึ่งนาทีอีกสามมา
ไอ้ let's go ซน ยัง
นะ
ไม่ไป
ไปทางหน้าก็ต่อสุด
น้ำกันนะครับ โอ้โหอ่อนดีว่ะ เอาเลยสีสีลงมาบ้าง
อะไรมา
เอาใส่กล่องเลย
เอา
เอาใส่กล่องมา
คุณ
ไปกันนะไปกันนะไปกัน
เฮียคนเช็ค ใส่ไปละตังตังตัง
น็อตน็อตพี่น็อต ตังเก็บแล้ว
มีคนเอาไปยังไงเซนเตอร์นะ
เต้นไม่รู้ว่ะพี่ เฮ้ยไอหายเต้น
โอเคครับ ตรงนี้
ไอ
ทำบุญนาน
เต้นลำวงไง แนนเต้นเป็นป่ะ
เต้นโชว์หน่อยครับ
เฮ้ยเปิดเพลงไหม
เปิดเพลง
บ้าเต้นเพลงไม่มีเต้นผม เขียวชาเขียวไงไม่รู้อ่ะ
โจนโจนเห็นร้านอะไรไม่ได้โจน ร้านน้ำวะ
เขียว
โมก็
ฮะ
อยู่นะ
ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณ
อืม อะไรวะ
โมทนาในกุศลและศรัทธาของท่าน ที่ท่านมีเจตนาดีได้ร่วมบุญร่วมกุศลในทางวัดหลวงพ่อมาด้วยกันแปด
ครับ
แต้มแรกของเรามาถึงแล้วครับ
คันรถด้วยกัน หนุ่มๆสาวๆก็มีนะครับ
เฮ้ย แดงเปลือกมาเลยอ่ะ
ไปบนล้อเสียบเพลงชาเขียวดิไอ้
มาช่วยงานหลวงพ่อนะ
เบ้
งานหลวงพ่อนั้นก็
โอ้โหสองแต้มนะครับไม่เหมือนใครครับ
ได้เหรียญ เฮ้ยเรา
เรายังไงก็ได้
มันอยู่ที่ศรัทธาที่การจะทำของเรา เออ
ไปครับลุยกันต่อ
ไปครับลุยกันต่อครับ
เนี่ยครับเขาให้เรียนมา
ตอนนี้เราก็ได้เดินมาถึงที่
แค่เดินมากูยังได้สี่สิบ
<laughs> เรื่องของใคร
สามรอบเขาเนี่ย จะจะเลยไปบางแดงแล้วถ้าไม้ได้สี่สิบอะ
เออ เฮ้ยตอนนี้เรากำลังเดินไปเข้าวังไม่แดงครับแล้วก็เดี๋ยวไล่ ที่ไลน์มาครับ ส่วนผมเราไม่มีแส้ครับ เพราะเรารับบทเป็นตากล้องนี่ หรือถ่ายบรรยากาศสวยๆงามๆให้ทุกคนได้รับชมรับฟัง
แซ่แซ่นี่เป็นคนจีนไหม
ทำไม
ยังไงทีนี่แซ่อะไร
แซ่อะไร
แซอู้ครับ
แซ่อู้
เบแซ่อะไร
แซงครับ
ฮะ
แซ่อะไรแซ่อะไร
แซ่อะไร
แซ่สองฟิต
ว้าว
แซ่เบียร์
ไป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  เฮ้ยทำไง
มะเฟืองครับผม
เฮ้ยเอามาดิเรียบร้อย ครับตอนนี้เรากำลังได้ลักมะเฟืองมะไฟกันนะครับ
อร่อยเหาะเลยครับ
เอามาให้ดื้อๆเลย
ตอนนี้ทำบาป
โอเค เนี่ยชีวิตเหล่าเสียดานเจออะไรกินหมดเลย
ไปเถอะทำงานดีกว่า
เราจะมีบ้านสาวที่วังไม่แดงไหมครับหรือ
มีสวน
ฮะ
สวนสาวแดงสาวกลับบ้านแดง
ด้านหน้า แล้วแล้วได้ไงอีกมีได้ไง
ไม่รู้เองจะไปถึงไหนไม่รู้
เฮ้ยอยู่นี่นี่ต้องถามเซนบ้ามเซนบ้ามมีสาววังอยู่วังไม่แดงอะ
ไม่มีครับ
ใช่เปล่า
ใช่ครับมีแต่หนุ่มครับ
เดี๋ยวถ้าถ้าเราเจอสาวเราจะทำไง
กิ้วกิ้ว มีผลยังจ้า
ครับนี่ครับนี่ครับนี่คืออุปสรรคครับเอาละครับล้อมรอบแล้วครับนี่ครับ สามสามหนึ่งครับไปครับสามหนึ่งว่าไง จะเอาไม่เอาให้ได้แล้วนะ เดี๋ยวผู้ ผู้กล้าของเราครับ หมาล้อมรอบครับ ก็ทำอะไรเขาไม่ได้ จบก็ได้รอขากลับก่อน
ขากำเจอแน่
เฮ้ย
บุญถึงที่
คนละคนคนละคน
เฟิลเฟิลทำบุญเฟิล
ทำบุญ
เฟิล ผมไม่โอนไม่เอาไม่โอน
ไม่มีตังค์ซอส
เฮ้ย เฮ้ย
ตามมาห้าบาทสิบบาทก็ได้
บุกถึงบ้านแล้วบุกถึงบ้านแล้ว
ถือ
ทำบุญ
ไปทำยังไง
สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ อะไรนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ครับ อะไรนะครับ
ใครโทรมาอีกอะ
พี่พี่โอมในอาจารย์โอมครับ
อยากอยากอมเหรอครับ
อาจารย์โอมไหมครับ อะไรยัง ยังว่า ลองอะไรแล้ว
เดี๋ยวอ๋อเติมเงินนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราได้เหรียญ
ใช่ครับ
โอ้โหบังน้องมิดเลยเนี่ย
บังสองมิดเลย น้องไม่อาบไว้
ฮะ ไม่รู้
ไก่ย่างส้มตำ
ไม่ใช่ถึงว่าไง
กลางหลอยเลยไปเลย
ลองสู้ไหม
ไม่สู้
มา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 ใจ
ไม่ไหวพี่ มาบอกมา
มาบุกมาไปใจเขาบอกมามามา
มันยก
เอาไว้ไอ้เหี้ย
มึงไม่ไปล้ำหลังเขา
พี่ยังชอบเลย
เออจริงๆพี่
เอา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 
เอาเออ
เฮ้ยรอก่อนรอก่อน
เบสถ้าผมส่งอะไรวะ
เออ
มาแล้ว
อะไรนะ
อ่าบัลเลตเย่
อันนี้มาอะไรนี่มาอะไร
มันเทศ
มันม่วง มันสับปะหลังครับ
เราให้ดู นี่นี่
ดูแล้ว
จานฟัง อ่านอ่านหมดนี้ตายเลย นี่ครับ ถ่ายไว้นานๆให้เขาอ่านกันเอง
ในห้องพักดีกว่า
คณะกรรมการ วัดบ้านไร่ของเราได้จัดเตรียม ดอกไม้
เรียกจากหนุ่มไทยสาวเวียดนามด้วยกันครับสองผลงานเพลงครับผม
ท่านใดเหมาสิบรอบเหมาได้สองครั้งเลยนะครับ แม่บ้านเกาะสะบ้าเชิญครับ
มาอยู่ห่างเธอฉันนอนละเมอ เธอไม่ว่า อยากจะบอกความตาย